เพื่อนๆชาวเน็ตบอกว่าเราคือคาสโนวี่คนเจ้าชู้ท่านหนึ่งณตอนนั้นเราคุยอะไรยังไงกี่คนเล่า
สมัยเรียนนะคะแล้วแบบเราก็ไม่มีแฟนเนาะซึ่งพอการไม่มีแฟนเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีเจ้าของเราจะคุยกับใครก็ได้ถ้าเราเลือกที่จะคบกับใครสักคนเราก็ต้องสแกนให้ดีก็คืออย่างน้อยมันก็ต้องมีตัวเลือก1 2 3 4ว่าแบบใครดีที่สุดนะตอนนั้น
เคยทำสถิติเอาไว้ตอนนั้นกี่คนในเวลาเดียวกัน
เฮ้ย พูดได้เหรอพี่
อ๋อพูดได้สิจี้รายการนี้ต้องพูด
ก็คือจะบอกว่าใครที่ดูอยู่นะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยเคยนับตอนนั้นขึ้นมหาลัยปีหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองแบบว่า
ฮอตมาก
ฮอตไม่ฮอตไม่รู้แต่คุยไป80คน
หนูลูก
คือ80คนเนี่ยคือเรานับนะว่า
ภายใน1 ปี
อ่ะถูกต้อง
1 ปีที่ผ่านมากูคุยอยู่คนเดียวโคตรน่าเบื่อเลยเอาจริง
ทุกสาขาทุกชั้นปีอ่ะหนูก็คุยแบบ
เฮ้ยยังไงวะ80 คนอะ
ไม่พี่นึกออกไหมพอคุยไปแล้วมันไม่ใช่หรือว่าผู้ชายบางคนที่คุยไปปุ๊บพรุ่งนี้ว่างไหมไปนอนด้วยกันไหมอะไรเงี้ยเราก็ตัดเลยเหมือนคนอื่นที่เขาชอบเราบางทีเราก็ไม่ได้ชอบเราก็นับว่าเป็นคนคุยนั่นแหละ
มันก็เลยรวมๆแล้ว80 คน
ใช่พี่
ใน80 คนนั้นมีใครได้เป็นตัวจริงของเราไหม
มี
แล้วคุยกันนานไหม
เรื่องนี้พูดได้เหรอ
พูดได้สิจี้
<laughs> อีกแล้ว <laughs> พี่รู้ไหมว่าใน80คนน่ะหนูให้เขาเป็น number one ของหนูแต่สุดท้ายเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาคนนั้นคือมีแฟนแล้ว
เนี่ย
แล้วก็เลยต้องเลิกกันพอหนูจับได้ว่าเขามีแฟนอีกคนนึงเขาก็ทิ้งหนูไปเลยนี่แหละพี่มาความรักมันไม่มีอะไรแน่นอนคือตอนนั้นหนูก็มั่นใจมากว่ายังไงก็ต้องคนนี้แต่สุดท้ายเราก็ยังอ่อนแอแล้วก็โง่ในเรื่องความรักอยู่ดี
ก็ยังไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรเอาใหม่
เอาใหม่
เดินทางมาจนเจอพ่อของลูก
ใช่
แต่ในระหว่างนั้นก็ขลุกขลักเหลือเกิน
ก็มีขรุขระเหลือเกินขรุขระมากค่ะด้วยชีวิตที่มันไม่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก
ตอนนั้นที่มันมีปัญหา
ค่ะ
เราทำยังไงอะ
สำหรับหนูเลยคือเราเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งคือถ้าคบกับใครรักกับใครเราไม่ชอบปิดบังที่สุด
อืม
เพราะว่าถ้าเราปิดบังเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะไปเป็นมือที่สามเขาอีกไหมเราไปเป็นกิ๊กเขาโดยไม่รู้ตัวไหมอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าก็ต้องเปิดเผยแล้วก็เหมือนพอจะไปกินข้าวทำนู่นทำนี่คนก็จะแบบเจนนี่มากับใครวะเอ้ยมันแอบมากับคนนั้นคนนี้หรือเปล่าเราก็รู้สึกว่าก็ชัดเจนในทุกๆเรื่องไปเลยและโชคดีที่ยิวก็แบบคิดตรงกันและเขาก็เป็นคนที่ขึ้นสถานะขอเราเป็นแฟนก่อนเลย
อืม อ่ะ จริงเหรอ
ใช่แล้วพี่รู้ไหมว่าหนูขึ้นสถานะคนกดไลค์500,000ด่าหนู300,000ได้มั้ง
แต่เราก็โอเค
งงมากเราโอเคเพราะว่าเรากำลัง happy กับรักของเราไง
อาจจะเป็นเรื่องราวก่อนหน้านั้นก่อนมาเจอเขา
อืม ใช่และหลายคนบอกเร็วไปเดี๋ยวก็ไปกันไม่รอดหรอกเขามาหลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราไม่สามารถรู้ได้พี่นึกออกไหมถ้าเรารักใครสักคนเราก็อยากที่จะชัดเจนแล้วก็ให้มัน100%ไปเลยวันหนึ่งถ้ามันไม่ใช่ก็อย่างน้อยก็ไม่ต้องมาตั้งเสียดายว่าทำไมวันนั้นไม่เปิดตัววะทำไมวันนั้นไม่ทำอย่างนั้นวะ
อืม ก็เปิดไปเลย
ก็เปิดไปเลย
พอเปิดปุ๊บรถทัวร์ก็เลี้ยวเข้ามา
โอ้ยพี่
ตอนแรกรถทัวร์จะเลี้ยวซ้ายใช่เขาเปิดตัวเลี้ยวขวา
ที่สุด ใช่และที่เยอะที่สุดคือเป็นผู้หญิงที่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยที่ขึ้นสถานะด่าเราพี่รู้ปะผู้หญิงเหล่านั้นก็คือคนที่เขาคุยเก่าๆของยิวหมดเลย
เฮ้ย
ด่าเราเละมาก